นะคะโขลกไปให้จนเหนียวเลยนะคะ นี่ค่ะโขลก โขลกไปเหนียวแล้วนะคะตอกไข่ใส่ค่ะพี่ๆเพื่อน ตอกไข่ใส่เลย พี่สีใช้ไข่ใบใหญ่นะคะ ตอกไข่ใส่ไปเพื่อให้น้ำพริกเรานุ่มนะคะ นี่โอ้โห อุ้ยพี่สีใส่ไข่สองฟองนะคะพี่เพื่อน อืม นี่ค่ะพี่เพื่อน แล้วก็โขลกไปแบบนี้นะคะ ใส่ไข่ไปเพื่อให้หมูเรานุ่มนะคะพี่เพื่อนขั้นตอนนี้อย่าลืมนะคะใครที่ทำน้ำพริกอ่องแล้วก็หมูแข็งนะคะใช้วิธีเดียวกับพี่สีได้นะคะพี่เพื่อนใส่ไข่ลงไปนี่แล้วก็โขลกแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เรายังจะไม่ใส่น้ำมะขามเปียก เพราะว่าวันนี้พี่สีใช้ใช้มะเขือเทศเยอะนะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อน เสร็จขั้นตอนนี้แล้วเราก็จะยกลงนะคะ นี่มาเลย นี่เก็บไว้ก่อน กระทะมา นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนกะปิเราใส่ไปแค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหมูพี่สีใช้ประมาณ สี่ร้อยกรัมนะคะพี่ๆเพื่อน นี่ เราจะมาจุดเตากันก่อน ขั้นตอนนี้เรามะเขือเทศเราหั่นไว้แล้ว หอมแดงเราหั่นไว้แล้วยังไม่ใส่นะคะเรามาผัดน้ำพริกก่อนค่ะพี่เพื่อน ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะเอาหันหันมาหน่อยหันมาหน่อย หันกล้องมาหน่อย นี่พี่เพื่อนๆนี่ค่ะเวลาผัดนะคะ เติมน้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะพี่เพื่อนๆ แค่พองามนะคะน้ำมันนิดหน่อยนะคะประมาณสัก น้ำมันประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะนี่ ทำแบบนี้นะคะ ทำกับข้าวไม่ยากน้ำพริกอ่อง อ่าที่อยู่ในครกนี้ก็คืออ่ามีหอมแดง อ่าพริกสับพริกแช่น้ำสับ ไข่สองฟอง กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ไข่สองฟองแล้วก็หมูหมูสี่ร้อยกรัมโขลกให้เข้ากันแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะโขลกให้เข้ากันแบบนี้ ใครที่จะทำ น้ำพริกอ่องนะคะมาบ้านพี่ศรีต้องทำเป็นแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาไปผัดนะคะ พี่ๆเพื่อน อ่าส่วนประกอบที่เหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอมแดง ไม่ว่าจะเป็น น้ำมะขามเปียก ไม่ว่าจะเป็น มะเขือเทศเราจะใส่ทีหลังนะคะ ตอนนี้เราจะผัดก่อนนะคะ พี่เพื่อนๆนี่น้ำพริกก็เอาไปผัดแบบนี้เลย นี่พี่ๆเพื่อนๆ นี่เอาไปผัดแบบนี้เลย นี่ อุ้ยหอมกะปิหอมกะปิ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ นี่เอาไปผัดแบบนี้เลยนะคะพี่เพื่อนๆนี่คือวิธีผัดน้ำพริกอ่องนะคะทำน้ำพริกอ่องนะคะ เราจะผัดจน หมูสุกจนทุกอย่างสุกนะคะมะเขือเทศยังไม่ต้องใส่นะคะเรายังไม่ได้ปรุงอะไรสักอย่างแต่ส่วนผสมที่พี่สีอยู่ข้างในกระทะนี่ก็มีหอมแดงโขลก พริก พริกจินดาแดงแช่น้ำโขลก แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ไข่สองฟองหมูประมาณเกือบครึ่งกิโลนะคะพี่ๆเพื่อนนี่ก็จะผัดออกมาแบบนี้แต่ยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าใครอยากทำน้ำพริกอ่องเป็นนะคะมาบ้านพี่ศรีนะคะทำเป็นแน่นอนค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะตอนนี้เราก็จะผัดให้สุกนะคะ นี่ค่ะ ใครที่อยากทำเป็นนะคะอยากทำน้ำพริกอ่องเป็นนะคะเข้ามาดูไลฟ์สดบ้านพี่ศรีนะคะว่าใส่อะไรไปมั่งที่แนะนำช่วงแรกๆนะคะพี่ๆเพื่อนๆ